สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรายังอยู่ในบทที่4นะครับแล้วก็อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการใช้ระบบพิกัดทรงกระบอกนะครับหรือว่าอย่างที่ว่านะครับว่าผมมักจะติดเรียกพิกัดนี้ว่าพิกัดเชิงขั้วอยู่ดีนะครับโอเค ทีนี้เราจะมาพยายามใช้อินทิกรัลซ้อนในระบบพิกัดทรงกระบอกนะครับแสดงว่าปริมาตรของรูปทรงกระบอกกลมตันนะที่มีรัศมี a หน่วยนะครับแล้วก็มีความสูงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ มีทรงกระบอกเนาะแล้วก็สูงขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ สูงขึ้นไป h หน่วย แล้วก็ตรงนี้รัศมีเป็นเท่าไหร่นะครับรัศมีเป็น a โอเคไหม รัศมีตรงนี้เป็น a เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเขียนเจ้าตัวทรงกระบอกเนี่ยครับให้อยู่ในรูปพิกัดให้ได้ซะก่อนนะ เราก็เอาง่ายที่สุดก็แล้วกันก็เอาเป็นว่าเราก็ตั้งแกนเนี่ยก็แกนสูงสูงเนี่ยก็เป็นแกน z ไปเลยแล้วก็แกนตามแนวนี้ก็แกน y ไปเลยในขณะที่แกนแนวนี้ก็เป็นแกน x ไปเลย ก็จะเห็นว่าสำหรับทรงกระบอกรูปนี้ครับก็มีเจ้าตัวฐานเนี่ยครับที่อยู่บนระนาบ xy เนี่ยเป็นวงกลม นะที่มีรัศมี a พอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครับเจ้าตัวนี้ก็แปลว่าสมการของมันก็เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองครับเป็นสมการเจ้าตัว วงกลมนี้แหละ ถูกไหมนะเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ a แต่ว่าพออยู่ใน3มิติปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่า z มันหายไปแปลว่าเรากำลังพูดถึงเจ้าตัว ทรงกระบอกนี้พอดีเลยครับที่พุ่งไปตามแกน z นี้โอเคไหมนะทีนี้อ่ะตัวนี้ อย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราพูดถึงปริมาตรของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าเรากำลังอินทิกรัล นะ3ชั้นสมมติเราเรียกตัว ทรงตันนี้ว่า s นะครับแล้วก็มี f นะแล้วก็ dv อย่างนี้ถูกไหมแต่ว่า f ตัวนี้เนี่ยถ้าจะต้องการให้เป็นปริมาตรก็เปลี่ยนตัว f ตัวนี้เป็นเลขอะไรเท่านั้นเองเป็นเลข1นะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะ หาปริมาตรโดยการอินทิเกรตซ้อนโดยใช้พิกัดเชิงขั้วเนี่ยครับเจ้าตัว dv เนี่ยต้องถูกเปลี่ยนเป็น r dr ขอโทษ d ให้ก่อนนะลืมแล้ว dz dr d theta ใช่ไหมครับ z ของเราเนี่ยก็ ดูได้เลยครับว่ามันไปจากไหนถึงไหนเนี่ยในเมื่อตอนนี้เนี่ยความสูงของเราเนี่ยไปแค่ h แปลว่าเจ้าตัวผิวข้างบนเนี่ยครับ นี่ก็คือผิวตรงๆเลยที่ z เป็น h ในขณะที่ผิวข้างล่างเนี่ยครับก็คือผิวระนาบตรงๆเลยที่ z เป็น0เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยแปลว่าค่า z ของเราเนี่ยวิ่งจาก0ไปจนกระทั่งถึง h ในขณะที่ในส่วนของ dr กับ d theta เนี่ยครับจะต้องย้อนกลับมามองใน จะตัวพิกัดเชิงขั้วบนระนาบ x y นะพิกัดเชิงขั้วตัวนี้ก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสอง อย่าลืมว่าตัวนี้ก็คือ r กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองแต่เอาเฉพาะ r ที่เป็นบวกเราก็เลยเหลือ r เท่ากับอะไรอย่างเดียวครับ r เท่ากับ a เป็นสมการนี้ ซึ่งก็แน่นอนละในเมื่อตรงนี้รัศมีมันเป็น a ใช่ไหมครับ เวลาที่พูดถึงตัว r เนี่ยก็วิ่งจากขั้วตรงนี้ไปชนวงกลมทั้งสิ้นเลยถูกไหมครับไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือขั้วตรงนี้คือ0วงกลมขอบข้างนอกนั่นคือ r เป็น a โอเคไหมฮะในขณะที่เราจะต้องวิ่งรอบเลยครับ ให้รอบครบทั้งวงนี้ฮะก็คือตั้งแต่0จนกระทั่งถึงอะไรเลยครับ2พายถึงจะครบวงเนาะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น0ถึง2พาย ก็ไม่ยากแล้วครับขออนุญาตเขียนเลื่อนมาทางนี้นิดนึงนะ ตัวนี้ integral r แต่ว่า integral เทียบ z ก่อน ก็ไม่มีตัว z ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็กลายเป็น r คูณกับ z แล้วก็แทน z จาก 0 ถึง h นะครับ แล้วค่อย dr d theta แล้วตรงนี้ก็กลายไปเลยครับ h ลบ0เหลือ h นะ ทีนี้อินทิเกรตเทียบ r ก็มีตัวแปรตัวนี้ตัวเดียว h ไม่ใช่ตัวแปรใช่ไหมครับเอาดึงออกมาเลยได้ไหม นะตรงนี้ก็กลายเป็น r ยกกำลังสองส่วนด้วย2แล้วเดี๋ยวแทนค่า r จากอะไรครับ0ถึง a แล้วก็ d theta ตัว 2 ตัวนี้เป็นค่าคงที่อีกแล้ว ดึงออกมาเลยครับ เป็น h ส่วน 2 แล้วก็ อินทิกรัลจาก 0 ถึง2พายของใครครับ a กำลังสองลบกับ0กำลังสองก็เหลือแค่ a เนาะ a กำลังสองเนาะแล้วก็ d theta อ้าว a ก็เป็นค่าคงที่อีกแล้วนะ a กำลังสองก็คงที่ เพราะฉะนั้นก็เป็น a กำลังสอง h ส่วน2แล้วอินทิเกรต1ใช่ไหมฮะเหลือ 1 อยู่ตรงนี้ เทียบเซตาก็ได้เซตาแล้วก็แทนค่าจากอะไรเหมือนเดิมครับ0ถึง2พายแล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นอ้าว2กับ2ตัวนี้ตัดกัน ก็จะเหลือเป็น a กำลังสอง พายแล้วก็ h นะครับ ลูกบาศก์หน่วย นั่นเอง นี่ก็คือสูตรเจ้าตัวปริมาตรของทรงกระบอกที่เรารู้จักกันดีนะครับ ว่าถ้ามีรัศมี a และความสูงเป็น h เนี่ยสูตรของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นะ ทีนี้ลองดูอีกสักข้อหนึ่งครับ คราวนี้ยุ่งยากขึ้นมานิดนึง ให้หาอินทิกรัลของz ลบ1 dv โดยที่ s เนี่ยครับเป็นรูปทรงตันที่อยู่เฉพาะในอัตภาคที่1นะครับ อัตภาคที่1เนี่ยแปลว่าทั้ง x ทั้ง y และ z นะครับเป็นตัวที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ปิดล้อมด้วยพื้นผิวตรงนี้อาจจะพิมพ์ไม่ดีนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็คือต่อกันนะ เป็น z ลบกับ square root 1ลบ x กำลัง2ลบกับ y กำลัง2นักเรียนคุ้นๆไหมตัวนี้ ตัวนี้มันก็คืออะไรครับ z ลบ1กำลังz ลบ1ก็ได้เท่ากับลบ square root 1ลบ x กำลัง2ลบ y กำลัง2ใช่ไหมครับ หรือว่ามองเป็นอะไรครับ z ลบ1ยกกำลัง2เท่ากับ1ลบกับ x กำลัง2ลบกับ y กำลัง2ซึ่งก็จะกลายเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ บวกกับ z ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ1นี่ก็คือทรงกลมถูกไหมที่มีรัศมีเป็น1แต่ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่0 0 1แต่ว่าตอนนี้นะครับเอาเฉพาะส่วนที่ z ลบ1เนี่ยต้องติดลบถูกไหมก็คือ z เนี่ยครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ1แปลว่าตอนนี้ทรงกลมที่เราจะเอาเนี่ยเอาแค่ครึ่งใบครับ ลองค่อยๆวาดรูป นะทีแรกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันก็ควรจะเป็นทรงกลม อย่างนี้ถูกไหมฮะกลมๆนี้รัศมี1นะ ว้า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เอาครึ่งใบ ครึ่งใบเพราะนั้นก็เอาแค่นี้พอ ครึ่งทรงกลมพอแล้วเรารู้ด้วยว่าเอาครึ่งล่างเพราะว่าตรงนี้คือ1แล้วเอาเฉพาะที่ z น้อยกว่าหรือเท่ากับ1แปลว่าเอาครึ่งทรงกลมครึ่งล่างแค่นี้ครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งล่ะกำลังพูดถึงทรงกระบอกนะมาดูทรงกระบอกตัวนี้บ้างนะครับทรงกระบอกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น x กำลังสองบวกกับอะไรเอ่ย y ลบ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ1ส่วน4นะครับนะตรงนี้โอเคแล้วเนาะเพราะว่าตัวนี้ไม่มีเลขอะไรเนาะก็ต้องเพิ่มใครเข้าไปครับเพิ่ม1ส่วน4เข้าไปทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือวงกลมอีกนั่นแหละนะครับตรงนี้แกน y ตรงนี้แกน x นะเป็นวงกลมที่คราวนี้เนี่ย จุดศูนย์กลางอยู่ที่1ส่วน2แล้วก็รัศมีก็เป็นอย่าลืมนะครับต้องถอดรูทตัวนี้เนาะรัศมีก็เป็น1ส่วน2เหมือนกันแล้วตรงนี้แตะที่เลข0นี้พอดี เห็นไหมฮะก็แปลว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็ควรจะเป็นอะไรอ่ะ มันก็ควรจะเป็นวงกลม มาอย่างนี้นะ ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าพอตรงนี้รัศมีเป็น1เนี่ยแปลว่าตรงนี้1หน่วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ครึ่งนะแล้วก็รัศมีคือครึ่งอีกแปลว่าเป็นวงกลมที่ ในที่สุดแล้วเนี่ย ขอบตรงนี้มันอยู่ที่1นี้พอดี ใช่ไหมฮะเพราะว่าตรงนี้เป็น1พอดีตรงนี้แค่ครึ่งใช่ไหมฮะตรงนี้ก็เป็นไงครับยาวขึ้นไป ทรงกระบอกยาวขึ้นไป ทรงกระบอกยาวขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมฮะ ปัญหาคือว่าแล้วเราเอาส่วนไหน เอาส่วนไหนเพราะเขาบอกว่าปิดล้อมด้วยครึ่งทรงกลมนี้กับทรงกระบอกนี้นะครับถ้านักเรียนคิดว่าอ๋อสงสัยเอาส่วนที่อยู่ข้างในทรงกลมนี้แน่เลยแล้วก็อยู่ข้างในทรงกระบอกด้วยเนี่ยมันลำบากนิดนึงครับตรงที่ว่า ตัวนี้เนี่ยมันมีครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าเจ้าตัวข้างในทรงกระบอกเนี่ยมันสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมเพราะนั้นไม่รู้ว่าปิดตรงไหนนั่นแปลว่าส่วนที่ปิดล้อมจริงๆนะครับก็จะเป็นส่วนที่อยู่ข้างในทรงกระบอกแต่อยู่ด้านนอกของทรงกลมนี้เพราะนั้นมันคือพื้นผิวแถวๆนี้ครับนะอยู่ข้างในทรงกระบอกอยู่ข้างนอกทรงกลมนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็น คล้ายๆจะเป็น อูมๆขึ้นมาอย่างนี้ครับ เห็นไหม นะตรงแถวๆนี้นะมันก็จะเป็นแนวของเจ้าตัวมันจะเป็นแนวของเจ้าตัวทรงกลมเนี้ยค่อยๆลดหลั่นลงมาถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะวาดเนี่ยฮะมันก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆมันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วกัน อูมๆขึ้นมาอย่างนี้นะฮะเพื่อมาชนตรงนี้ ชนตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นทรงลงมาอย่างนี้ เห็นไหม นะแล้วก็มีเส้นข้างหลังนะโอเคนั่นก็คืออยู่ในทรงกระบอกแต่อยู่ข้างนอกเจ้าตัวครึ่งทรงกลมตัวนี้ เอาละเราลองมาค่อยๆเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจากโจทย์เนี่ยก็คือ integral ของ s แล้วก็ z ลบ1 dv เนาะแต่ว่าจะใช้พิกัด ทรงกระบอกนะครับ ก็แปลว่าโอเคละ z ยังเหมือนเดิมได้แต่ว่า dv เนี่ยจะต้องมี r dz dr d theta เอาละ z ของเราเนี่ยจากไหนล่ะ z ของเราเนี่ยก็คือจากพื้นที่นี้ระวังนะครับว่าตอนนี้พื้นของเราเนี่ย เอาไม่เยอะนะครับเพราะว่าพื้นของเราเนี่ยเอาเฉพาะส่วนที่อยู่ในอัตภาคที่1แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับตัวพื้นของเราเนี่ยเอาแค่ครึ่งนี้นะ ครึ่งนี้นะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงสีน้ำเงินนี่คือผิวด้านนอกที่เราเห็นจากด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเอาก็คือจะเป็นระนาบอะไรเลยครับตรงนี้คือแกน z ตรงนี้คือแกน y ตรงนี้คือแกน x ด้านหลังจริงๆแล้วเนี่ยมันชนกับระนาบZY เลยนะฮะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพื้นของเราเนี่ยตัว z ของเราเนี่ยเป็นศูนย์แน่ๆล่ะตัวพื้น แล้วมันก็ลอยขึ้นมาชนอะไรหมดเลยครับ จากพื้นเนี่ยจะลอยขึ้นมาชนเจ้าตัวผิวของทรงกลม ครึ่งทรงกลมตรงนี้เสมอเลย ซึ่งครึ่งทรงกลมตัวนี้เนี่ยก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถูกไหมฮะครึ่งทรงกลมตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ซึ่งเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นพิกัดอะไรเลยยังไม่ได้เปลี่ยนให้เป็นพิกัดทรงกระบอกเลยนะครับเราก็เปลี่ยนมานิดนึงจริงๆนักเรียนคุ้นแล้วล่ะเจ้าตัวนี้พิกัดทรงกระบอกของมันก็คือใครครับ r ยกกำลังสองบวกกับ z ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ1เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าจะต้องการ z เฉยๆเนี่ยก็จะเป็นอะไรครับ1ลบ r กำลังสองนะย้ายเจ้า r กำลังสองนี้ไปลบใช่ไหมครับแล้วก็ถอด square root บวกลบเนาะแล้วก็เป็น1บวกหรือลบแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องการด้านที่อยู่ข้างใต้ก็แปลว่าเราเอาเฉพาะเครื่องหมายเลยครับเอาเฉพาะเครื่องหมายลบมาคิดเพราะเราจะเอาด้านที่เป็นครึ่งล่างแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจาก0ไปทั้งถึงอะไรครับ1ลบกับ square root 1ลบ r ยกกำลังสอง ทีนี้ dr d theta เนี่ยจะต้องมานั่งดูเจ้าตัวภาพฉาย ซึ่งภาพฉายตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือส่วนสีเขียวๆตรงนี้ครับบนระนาบ xy โอเคไหมครับ ภาพฉายตรงนี้เนี่ยแปลว่าถ้าผมว่าดูตัว r เนี่ย r เราวิ่งจากศูนย์ไปชนขอบไปชนขอบไปชนขอบ ก็แปลว่าต้องเปลี่ยนขอบของวงกลมสีแดงๆตัวนี้ให้กลายเป็นพิกัดเชิงขั้วบ้างนะครับ ซึ่งขอบตัวนี้เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้วก็นี่ไง มันคืออะไรอยู่แล้วครับ r กำลังสองเท่ากับ r sin theta ถูกไหมแล้วนักเรียนน่าจะคุ้นแล้วนะครับว่า r ของเราเนี่ยถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ยมันก็จะถูกรวบเขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้ว่าเป็น r ลบกับ sin theta แบบนี้ เพราะฉะนั้น r จะเป็นศูนย์หรือไม่อย่างนั้น r ก็จะเป็น sin theta ซึ่ง r เป็นศูนย์เนี่ยถูก absorb อยู่ในนี้แล้วเมื่อ theta เป็นอะไรครับ theta เป็นศูนย์ก็แปลว่าเจ้าตัว r ของเราวิ่งจากศูนย์ไปจนกระทั่งถึงอะไรครับ sin theta ในขณะที่เจ้าตัว theta ของเราเนี่ยก็คือวิ่งจากขอบนี้เลยนะฮะไปชนขอบบนนี้ก็คือจากศูนย์ถึงอะไรครับพายส่วน2โอเคไหมครึ่งวงโอเคนะฮะที่เหลือก็คือว่า integrate ตัวนี้เป็นไหมเห็นไหมครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าโอเคหนูขอ integrate ไปเลยตัวนี้เนื่องจาก r เป็นค่าคงที่เอาออกมา ในขณะที่ z ก็เป็น z กำลังสองส่วน2ลบกับอะไรครับลบกับ z แต่ถ้า integrate แบบนี้โอ้โหเดี๋ยวพอแทนค่าเจ้าตัว z ลงไปเนี่ยจะยุ่งยากทีเดียว เรามองใหม่ครับ ในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันมี z ลบ1ตรงนี้ก็มีเหมือนกับเป็น z ลบ1เนี่ยเอ๊ะมันลิงก์กันยังไงบางอย่าง เราบอกว่าเราให้เจ้าตัว z ลบ1เนี่ยเป็น u ไปซะเลย dz ขอโทษ du เนี่ยครับก็จะกลายเป็น d อะไรพอดีเลย dz พอดีเลย เพราะนั้นตรงนี้เราเปลี่ยนตัวแปรนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าขออนุญาตเขียนไปเลยนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับ integrate อะไรนั่นเองอะเหมือน integrate u d อะไรครับ du ก็จะต้องกลายเป็น u ซึ่งคือ z ลบ1ยกกำลังสองส่วน2นั่นเลยอย่าลืมนะครับว่าเรายังมี r อยู่ แล้วเดี๋ยวเราแทน z ตัวนี้เนี่ยจาก0ถึง1ลบ square root 1ลบ r กำลังสอง dr d theta เห็นไหมเดี๋ยวเจ้า r ส่วน2เนี่ย อันนี้ขออนุญาตเลื่อนมานิดนึง เดี๋ยวเจ้า r ส่วน2เนี่ยก็จะถูกดึงออกมาก่อน เรียบร้อย ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็โอเคแทนลงไป แทน z เป็น1ลบอันนี้1กับ1นะแทนตัวนี้ลงไป1กับ1ตัวนี้จะหายกันไป แล้วก็เหลือตรงนี้ยกกำลังสองก็ root หายไปอีก ก็จะเหลือแค่อะไรครับ1ลบ r ยกกำลังสองในขณะที่ตรงนี้แทน z เป็น0ลงไป ก็จะเหลือลบ1กำลังสองก็จะกลายเป็นลบ1อีกโอเคไหม dr d theta เพราะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเหลือแค่อะไรครับ เหลือแค่ลบ r กำลังสองเจอกับตัวนี้อีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นลบ r ยกกำลัง3ส่วน2โอเคไหมนั้นตรงนี้นะครับกลายเป็นลบ r ยกกำลัง3ส่วน2ก็ integrate เทียบ r ครับ อุ๊ย เมื่อกี้ลืมอะไร หายไปตัวหนึ่งขอโทษ อันนี้ก็คืออินทิเกรตจาก 0 ถึงพายส่วน2อินทิเกรต 0 ถึงไซน์นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต 0 ถึงพายส่วน 2 เจ้าตัวลบ1ส่วน2ออกมาได้ ตรงนี้กลายเป็น r กำลัง4ไหมครับ ส่วน 4 แล้วก็แทนค่า r จาก 0 ถึง sin เซตา d เซตา เห็นไหมคราวนี้แหละไอ้ความยุ่งยากมหาศาลเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ ตรงนี้ขออนุญาตเพิ่มหน้าเตรียมไว้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลบอะไรดึงออกมาได้แล้วลบ1ส่วน8แล้ว แล้วก็อินทิกรัลจาก 0 ถึงพายส่วน 2 แล้วก็เป็นไซน์กำลัง4เซตา d เซตา เห็นไหมพอแทน0ลงไปได้0เหลือแต่ว่านักเรียนอินทิเกรตไซน์กำลัง4เป็นไหมนะครับ อินทิเกรตไซน์กำลัง4นักเรียนต้องใช้สูตรโคไซน์2เท่าจำได้ไหมฮะโคไซน์ 2a ก็คือ1ลบ2ไซน์กำลัง 2a เพราะฉะนั้นไซน์กำลัง 2a ก็จะกลายเป็นอะไรครับ1ลบโคไซน์ 2a แล้วก็หารด้วย2เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเลยจะกลายเป็น1ลบโคไซน์2เซตาหารด้วย2เห็นป่ะแต่ว่าตรงนี้เป็นกำลัง4แปลว่าตรงนี้ยังต้องมีกำลัง2ด้วย โอ้ยตายแล้ว ก็ไปต่อนิดนึง แล้วตรงนี้2กำลัง2ไปแล้วเรียบร้อยเป็น4นะครับ เป็นลบ1ส่วน32แล้วก็เป็นหน้ากำลัง2ลบกับ2หน้าหลังบวกกับหลังกำลัง2ความวุ่นวายมาอีกที่หนึ่งคือตรงนี้ ก็อย่าลืมนะครับว่าเช่นเดียวกันใช้สูตรนี้แหละ แต่เปลี่ยนเป็นโคไซน์บ้าง โคไซน์กำลัง2ของ a จะกลายเป็น1บวกกับอะไรครับ โคไซน์ 2a ส่วนด้วย2นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะโอเคแหละ นี่คือ0ถึงพายส่วน2ใช่ไหม ตรงนี้อินทิเกรต1ได้เซตาอินทิเกรตเจ้าตัวนี้ได้2ไซน์2เซตาหารด้วย2ที่มีหาร2เพราะมี2ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกกับอินทิเกรตจาก0ถึงพายส่วน2 1บวกกับโคไซน์คราวนี้ต้องเป็น4เซตาส่วนด้วย2นะครับ d เซตาตรงนี้แทนค่าจากอะไรถึงอะไรเอ่ย0ถึงพายส่วน2ตรงนี้ขอเอาลบ1ส่วน32กระจายเข้าไปเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องมีวงเล็บละนะโอเค ก็ลองแข็งใจแทนค่าครับ โชคดีมากเลย แทนตรงนี้เป็นไซน์พายแทนตรงนี้เป็นไซน์0แปลว่าเจ้าตัวค่าไซน์ตรงนี้เนี่ย ในที่สุดแล้วได้เลยหมดเลย0หมดเลย ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ก็จะเป็นลบ1ส่วน32คูณกับพายส่วน2เนาะ ตัวเดียวสำหรับตัวแรก อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ2เจอกับตรงนี้เป็น64ไหม เห็นไหมในขณะที่ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอีกครับเทตาบวกกับ ไซน์4เทตาแล้วหารด้วย4นะครับแทนค่าจาก0ถึงพายส่วน2เหมือนเดิมครับแทนพายส่วน2ลงไปจะได้ไซน์อะไรไซน์2พายอันนี้ไซน์0เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้กลายเป็น0หมดเลยก็จะเหลือแค่ตรงนี้ตัวเดียวครับ ก็จะกลายเป็นลบ พายส่วน64คูณกับลบ1ส่วน64คูณกับ พายส่วน2เห็นไหมแล้วก็คำนวณนิดนึงครับก็จะเป็นลบ3พายส่วนด้วย128นี่ค่าอินทิเกรตของเราไม่ต้องตกใจนะครับว่าค่าติดลบซึ่งจริงๆนักเรียนควรจะ expect ได้อยู่นานแล้วด้วยแหละว่าค่ามันควรจะติดลบเพราะอะไรเพราะว่าลองดูสิครับว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวที่เราจะอินทิเกรตเนี่ยอยู่ในรูป z ลบ1แล้ว z ของเราเนี่ยอยู่เตี้ยกว่าใครครับเตี้ยกว่า1ลงมาอย่างเช่น z เป็น1ส่วน2ครับ1 2ลบ1ก็ติดเลยครับติดลบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชันเนี่ยติดลบตั้งแต่แรกแล้วเจ้าตัวโดเมนในการอินทิเกรตของเราเนี่ยเป็นบวกทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นค่าของมันเนี่ยก็ควรจะนะครับควรจะออกมาเป็นลบแบบนี้นี่แหละก็แปลว่าที่เราทำเนี่ยก็น่าจะถูกแล้วล่ะนะครับก็น่าจะถูกแล้ว แล้วนี่ลองไปทบทวนดูอีกทีนะครับเห็นไหมว่าเทคนิคการอินทิเกรตเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณมานะฮะในที่นี้ก็คือตัวไซน์กำลังสองกับโคไซน์กำลังสองซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้านักเรียนจำไม่ได้จริงๆเนี่ย หรือว่าในที่สุดแล้วจะต้องมีสิ่งเหล่านี้จริงๆในข้อสอบนะครับผมก็จะให้สูตรพันอย่างเงี้ยไปนะคำว่าสูตรพันอย่างนี้ที่ให้ไปเนี่ยก็คือสูตรนี้นะครับ กับสูตรอย่างนี้นะครับแต่ในที่สุดแล้วเราต้องไปอินทิเกรตหรือไปประยุกต์ใช้สูตรนี้เอาเอง โอเคไหมนะฮะ เดี๋ยวเราหยุดวิดีโอคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆมีตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับการใช้พิกัดทรงกระบอกมาช่วยในการอินทิเกรตอีกนะครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างยุ่งยากเรามาต่อกันใหม่ในคลิปหน้าละกันสวัสดีครับ